ย้อนเวลากลับไปสมัยตอนที่พี่อยู่ประมาณม หกนะฮะช่วงประมาณปีปลายๆของวิชารอดอนะครับเราจะต้องไปฝึกภาคปฏิบัติใช่ไหมฮะคือหลายคนนะครับบางคนอาจจะเคยฟังคลิปเรื่องเล่าวิชาทหารมาแล้วใช่ไหมฮะที่พี่ไปแบบว่าเออไปภาคสนามถือปงถือปืนอะไรประมาณนั้น that is correct นะครับแต่ว่านั่นเป็นเพียงการฝึกในศูนย์ฝึกเท่านั้นนะแต่นี่นะครับจะเป็นการที่พี่จะพาน้องทุกๆคนนะครับไปขึ้นเขาไปลุยป่ากับพี่ให้รู้เลยว่าภาคสนามของจริงนะฮะมันเป็นยังไงตอนปีสามนะฮะช่วงนั้นเป็นประมาณแบบต้นปีเลยนะฮะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าวะเพื่อนพี่อาจจะรอแต่กูไม่นะครับรอดอปีสามทุกคนจะต้องไปฝึกภาคสนามนักเรียนทุกคนนะไอ้พวกเด็กม หกทุกคนปีสามนี่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยของเราจะต้องไปฝึกภาคสนามด้วยกันนะเราจะไปสนามหนึ่งฮะเขาชื่อว่าเขาตะกุดรังนะน้องฮะเขาบอกว่านี่นะคิดซะว่ามันเป็นรีสอร์ทสามวันสองคืนเราจะเข้าไปเนี่ยก็จะมีการดูแลจากครูฝึกเป็นอย่างดีภาคสนามรอดอน่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกนักเรียนนะไปฝึกยิงปืนไปฝึกทำอาหารกางเต็นท์นอนเมื่อไปเข้าแคมป์นักเรียนชอบใช่ไหมอืมๆครับผมเข้าแคมป์มันก็คงจะน่าสนุกดีมั้งครับเขาตะกุดรังนะฮะมันอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงนิดๆนะฮะโรงเรียนก็เลยนัดแต่เช้าเลยว่าอ่ะพรุ่งนี้เช้าหกโมงทุกคนต้องมาถึงโรงเรียนเราจะขึ้นรถบัสไปเข้าแคมป์กันนะเขาเรียกว่าไปเข้าค่ายนะไปเข้าค่ายนะพี่ก็ตื่นเต้นนะแต่ในความตื่นเต้นกูก็แบบไม่ได้อยากไปขนาดนั้นนึกออกไหมแต่โอเคไปก็ไปนึกออกไหมมัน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 เป็นไฟบังคับนึกออกไหมถึงโรงเรียนนะฮะมันจะมีกระเป๋าเป้แล้วกับแบกแบบที่แบบเออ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 ไปเจอเพื่อนทักทายกันเฮ้ยหวัดดีมึงแบบทุกคนหน้าใสมากไอ้เหี้ยมึงอาบน้ำมาโอ้โหผมเพร่าสะอาดทุกอย่างกลิ่นหอมแบบผิวเนียนมากเลยเพราะทุกคนรู้ครับว่า <laughs> แม่งจะเป็นความสะอาดในครั้งสุดท้ายในรอบหลายๆวันทักทายเพื่อนพร้อมไหมเพื่อนเฮ้ยพร้อมพร้อมพร้อมไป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 กูไปแบกกระเป๋าครับไปขึ้นรถบัสมันเป็นมันเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้น้องคิดภาพตามพี่คือนั่งอยู่ในรถใช่ไหมแล้วพี่ก็แบบหันไปทางซ้ายครับทางซ้ายก็จะเป็นแบบวิวทิวทัศน์ใช่ไหมมันก็เริ่มจากแบบมีตึกมีอาคารบ้านเรือนนะครับตอนอยู่ในเมืองใช่ไหมสักพักหนึ่งฮะก็จากตึกมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นบ้านคนทั่วไปครับเป็นบ้านคนหลังเตี้ยๆครับเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็เริ่มเปลี่ยนจากบ้านคนลงเปลี่ยนเป็นต้นไม้ครับ เริ่มเปลี่ยนเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าจากทุ่งหญ้าครับเริ่มแบบมีพุ่มไม้โผล่ขึ้นมาบรรยากาศคือมันเปลี่ยนจากเมืองครับแล้วแม่งก็เริ่ม shift ไปแบบออกสู่ชนบทออกสู่ป่าดงดิบทางเข้าค่ายนะครับมันมันมัน welcome เรามากน้องคิดสภาพซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นต้นไม้แบบขึ้นเต็มแบบปั๊บพี่ก็บอกในใจตัวเองครับว่าอ่าโอเค I am here for camping yeah มาเข้าแคมปิ้งนะเออก็คงจะมานั่งดูป่าดูไม้แล้วก็นั่งย่างอาหารสักหน่อยแล้ววะเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์นะครับว่าตอนที่รถเราเข้าไปถึงมันเป็นยังไงนะไอ้น้องเข้าไปถึงรถบัสก็แบบคือนักเรียนทุกคนอยู่บนรถใช่ไหมเขามีคำกล่าวขานไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่รอดอทุกคนแม่งก้าวเท้าถึงพื้นเมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นเป็นจังหวะวินาทีแห่งการเริ่มลูปนรกพี่ก็ไม่เข้าใจครับเขาส่งต่อกันมานะครับแค่เอาเท้าเหยียบลงพื้นมันจะถือเป็นการเริ่มลูปมึงบ้าเปล่าพี่ก็เลยค่อยๆนะครับถือกระเป๋าแล้วค่อยๆเดินลงมาจากรถครับเหยียบเท้าเหยียบพื้น เฮ้ยไอ้พวกปีสาวลงจากลงมาจากรถอ่ะครูฝึกมาอย่างไกลครับขี่มอไซค์มาแล้วนะปีนปีนปีนบรึนบรึนบรึนปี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 นเฮ้ยไอ้พวกปีสาวลงมาจากรถอ่ะยืนทำอะไรอยู่หมอบหมอบตามเสียงปีนอยู่นี่หมอบปีน กูไม่เข้าใจทำไมคือคือแค่ผมก้าวเท้าลงมากูก็ต้องหมอบแล้วพี่ก็หมอบถึงพื้น ปีนลุกพวกมึงลุกลุกกูก็แบบลุกขึ้นมา <laughs> What the fuck เฮ้ยมีคนช้ามีคนช้า ปีดหมอบอีกรอบคือนั่นแหละครับกูเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมรุ่นพี่กูถึงบอกว่าเมื่อใดที่เท้ามึงถึงพื้นเมื่อนั้นคือมึงเริ่มหลุมนรกครับโอ้โห กูไม่คิดไม่ฝันปีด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 น้องเข้าใจไหมว่าพื้นมันไม่ใช่พื้นคอนกรีต มันเป็นพื้นทราย มันเป็นพื้นทราย ไม่เกินสองนาทีแรกหลังลงจากรถบัสครับทุกคนแม่งคือฝุ่นคลุกตัวอาจารย์บอกว่าอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาตะกรุดรังนะนักเรียนอย่างแรกก่อนเลยนะขอให้ทุกคนเนี่ยเดินต่อแถวผ่านด่านตรงนี้ก่อนพี่ก็แบบโอ้มันมีด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วยเหรอวะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรจนกระทั่งกูเห็นคนข้างหน้ากูเดินเข้าไปแล้วแม่งเดินออกมาครับใช้เวลาเพียงไม่ถึงสิบวินาทีออกมาหัวมันโล้นเป็นพระเลยครับ <laughs> พี่แบบ โอ้ shit นั่นมันคือห้องตัดผมไอ้น้องมันคือห้องตรวจผมแล้วมันตัดผมคือรอบนี้มัน beyond ฮะใครฟังเรื่องเล่าค่ายรอดอมาน้องจะรู้ว่าปกติเนี่ยไอ้พวกรอดอเวลามันเข้านะครับการตัดผมน่ะมีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ตัดเร็วขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้ตัดตั้งแต่หน้าหน้างานขนาดนี้อันนี้คือแบบตัดแบบไถแบบแปรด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 ใครผมยาวเกินคนนั้นมึงไม่รอดผ่านด่านตรวจเข้ามาปุ๊บนะฮะมันก็จะเข้ามาถึง area บริเวณตรงนี้นะครับเขาก็บอกเราว่าอ่าวันนี้เนื่องจากว่าเราจะมาเข้าค่ายกันเนาะอันนี้มันก็ไม่เหมือนการเรียนรอดอทั่วไปนะไอ้พวกนักศึกษาวิชาทหารเราจะอยู่กันมาประมาณสามวันสองคืนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องไปหาที่พักให้ได้ก่อนโอเคไหมอาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รีสอร์ทของเรากูแบบ <laughs> ขอให้นักเรียนทุกคนนะเอากระเป๋าเนี่ยไปวางไว้ที่พักของตัวเองก่อนโอเคไหมอาจารย์ได้ทำการแบ่งที่พักไว้ให้แล้วพวกเธอเนี่ยก็สามารถเดินเข้าไปเอากระเป๋าไปวางได้เลยนะเราได้ยินคำว่ารีสอร์ทกูก็อุ่นใจแต่พอกูเดินเข้าไปทุกคนก็รู้ดีมันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก Welcome to resort motherfucker <laughs> เลือกเลยจ้าอ้าวใครใครจะเลือกตรงไหนไปไปใช่ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านฮะมันไม่มีเสื่อมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่เต็นท์อยากไปนอนตรงไหนก็เอาคือรอดอของเรานะครับเวลาเราเข้าเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าผลัดคนเรียนรอดอเนี่ยมีประมาณหลายพันคนใช่ไหมหลายพันคนน่ะมันไปเข้าภาคสนามพร้อมกันทีเดียวอ่ะไม่ได้มันเข้าไม่ได้หรอกนะครับเขาก็เลยต้องซอยแบบแบ่งเป็นผลัดก็คือผลัดหนึ่งไปเข้าภาคสนามก่อนสามวันแล้วพอหมดสามวันนี้ผลัดหนึ่งก็ออกมาให้ผลัดสองเข้าไปใครก็ตามที่เป็นผลัดหนึ่งนะครับเต็นท์ก็จะใหม่เอี่ยมสะสะอาดตานะครับห้องน้ำเขาก็เพิ่งแบบทำความสะอาดถูๆไถๆมาใช่ไหมแบบสะอาดยับแบบนึกออกปะใครอยู่ผลัดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีแต่กูอะโชคไม่ดีกูอยู่ผลัดสามผลัดที่สามก็คือเข้าไปใช้รอบที่สามอะไอ้เต็นท์เนี่ยไม่ว่าแต่ไอ้ห้องน้ำเนี่ยรับไม่ได้ ครูฝึกก็บอกพี่ไงว่าอ่าถัดไปทางขวาเนี่ยของรีสอร์ทเรานะมันจะเป็นห้องน้ำถ้าหากว่าใครมีอะไรมีธุระปวดหนักปวดเบาก็ไปใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับน้องคิดสภาพนะเว้ย พี่เข้าไปเนี่ยผลัดสามแล้ว แล้วนี่คือห้องน้ำที่แบบส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นส่งต่อกันผลัดต่อผลัดส่งต่อกันทอดต่อทอดคือเข้าไปเนี่ยมันจะมีร่องรอยอารยธรรมของผู้ที่มาก่อนหน้าเรานะครับผลัดพี่นะครับคือในเมื่อห้องน้ำเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกคนก็เปิดห้องน้ำเองเปิดห้องน้ำเองคืออะไรครับคือมันจะมีป่าอยู่ข้างๆครับพระเจ้าช่วยหลังผลัดสองขึ้นไปพี่ค่อนข้างจะมั่นใจทุกคนแทบจะไปป่าทางนี้หมดเลยคือ <laughs> น้อยคนมากที่จะเข้าไปห้องน้ำเพื่อใช้ห้องน้ำจริงๆนะครับตั้งแต่วันแรกที่กูเข้าไปกูรู้เลยว่าถ้าได้อาบน้ำคงเป็นปาฏิหาริย์แล้วล่ะนะใครอยากจะอาบน้ำมีอยู่ไม่กี่ option ฮะคือมึงหยิบขันตักน้ำจากในห้องนี้แล้วไปอาบในป่า หรือหรือมึงไม่อาบเลยมีอยู่แค่นั้นเองแต่ว่าค่ายรอดอเรานะครับน้องครับมันจะมีจุดศูนย์รวมจิตใจของพวกเองเสมอในค่ายรอดอครับนี่ครับจะมีเต็นท์ใหญ่นะครับจะมีเต็นท์ตรงนี้ฮะเต็นท์ใหญ่นะครับปึ๊บนี่ฮะตั้งอยู่สง่าอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นดั่งศูนย์รวมจิตวิญญาณของรอดอทั้งค่ายนะฮะมันคือจะบอกว่าร้านลูกชิ้นก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าครั้งก่อนตอนที่พี่อยู่รอดอเนี่ยมันแค่ลูกชิ้นกับร้านขายน้ำครับแต่นี่ครับมันขายทุกอย่างครับมันมีตั้งแต่ลูกชิ้นนะครับน้ำอัดลมน้ำหวานนะครับมีทิชชู่ผ้าอนามัยเปรียบดังเซเว่นอีเลฟเว่นท่ามกลางศูนย์ฝึกรอดอครับและใครเอามาขายครับแน่นอนฮะก็เมียครูฝึกเหมือนเดิม <laughs> She's back ครูฝึกก็มาว่าอ่ะดูสถานที่ครบแล้วพวกเองเนี่ยนะเดี๋ยวเช้าวันนี้นะเราก็จะเริ่มการฝึกเลยละกันนะเราจะเดินทางไกลกันเราจะเดินทางอ้อมแบบนี้ แผนคือเดินทางอ้อมแบบอ้อมเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยระยะทางนะไม่ไกลมากหรอกประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะก็ไม่ได้ไกลมากพี่ก็แบบอืมจังหวะนี้แหละครับเราจะเริ่มเห็นปฏิกิริยาของเพื่อนรอบข้างอย่างฉับไววันนั้นนะฮะใครแม่งไม่ป่วยอ่ะแม่งจะป่วยทันทีเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ของรอดอถูกกระตุ้นเมื่อได้ยินประโยคคำว่าวันนี้จะมีเดินทางไกลนะครับ ครูฝึกครับ ผมเป็นหอบหืดครับอีกคนโอ้ครูฝึกครับเท้าผมมีแผลนะครับอันนี้ผ้าก๊อซที่พันขาผมอยู่ครับ อ้าวอ้าวเหรอมีใครอีกไหมนี่อ๋อเออผมเอ่อแพ้ฝุ่นรุนแรงครับครูฝึกคิดว่าเดินเดินไกลเนี่ยมันฝุ่นมันเยอะครับเอ่อแพทย์ไม่แนะนำให้ให้ไปเดินคลุกฝุ่นก็เออนี่ยาแก้แพ้ครับครูฝึกโอ้โห มันก็คงจะมีจริงแหละแต่กูว่าไม่ทุกคนนะนะคือบางคนมึงเป็นนักบาสมึงเล่นบาสอย่างเก่งแต่มาสัปดาห์นี้มึงเป็นหอบหืดเฉยเลย <laughs> เรียบร้อยพวกกลุ่มนี้ฮะครูฝึกก็จะแยกออกมาก่อนอ้าวไปไปไปแยกไปนะอ้าวเนี่ยเขาก็จะแยกไปแบบให้ไปอยู่เต็นท์พิเศษนะครับครูฝึกนะครับก็บอกว่าอ่ะได้เวลานะครับเราก็จะออกไปเดินทางไกลแล้วกันนะวันนี้เนี่ยนะเป้าหมายของเราคือเดินไปให้ถึงสนามยิงปืนเดินไปให้เดินไกลจริงนะครับคือมันเดินขึ้นเขาเดินลงเขาเหมือนน้องขึ้นภูกระดึงอารมณ์ประมาณแบบออกทริปภูกระดึงแต่แบบอาจจะไม่ได้แบบขึ้นเขามากขนาดนั้นแต่มาเดินไกลไว้น้องไอ้จังหวะที่เองไปถึงสนามยิงปืนเนี่ยนะครับครูฝึกก็เลยบอกว่าทุกคนมาถึงแล้วเนี่ยเตรียมเข้ายิงปืนนะมาภาคสนามเข้าค่ายมึงต้องยิงปืนเป็นหน้าที่ของมึงนะครับก็คือยิงให้ตรงปุ๊ชปุ๊ชปุ๊ชแบบนี้ฮะคือต้องยิงให้เข้าเป้าให้ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าน้องเป็นเด็กดีสามารถยิงเข้าเป้าได้เป๊ะๆนะครับมันก็จะทำให้น้องแบบว่าดูพราวในสนามนี้ไงนึกออกไหมครับคือครูฝึกพี่นะครับบอกว่า นักศึกษาวิชาทหารทุกคนที่มายิงปืนเนี่ยนะเราต้องการรอดอที่ยิงปืนอย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอ็งยิงยังไงก็ได้ ขอให้อย่าเป้าสะอาดไอ้ภาคฝึกสนามรดนะครับไอ้คำว่าเป้าสะอาดมันคืออย่างนี้ไว้น้องนี่คือกระดาษยิงปืนใช่ไหมมันเป็นเป้าใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเป้าเนี่ยมีวงกลมใช่ไหมมีศูนย์มีศูนย์เล็งอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเงี้ยเป็นเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยคือเป้าที่เป้าที่น้องต้องยิงนะครับในในรอดอนะเนี่ยน้องต้องยิงแบบนี้ ตอนที่เองจะยิงเนี่ยครับถ้าหากว่าเองยิงโดนแบบเนี้ยปุ๊บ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 คือทุกลูกที่มึงยิงเนี่ยไม่โดนเป้าเลยไอ้แบบเนี้ยสำหรับศูนย์ฝึกยิงปืนเนี่ยเขาเรียกว่าเป้าสะอาดครูฝึกบอกว่ามึงทำยังไงก็ได้ให้มึงอย่างน้อยมึงก็ยิงให้มันโดนหน่อยใครเป้าสะอาดมึงโดนวิดพื้น ห้าสิบยกตอนยิงปืนนะครับน้องจะต้องมีเพื่อนมีคนนึงยิงแล้วก็มีคนนึงแบบนอนอยู่ข้างๆน้องนะครับคือเองเนี่ยนอนแล้วก็ถือปืนเล็งเล็งเป้าใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนเองเนี่ยนะครับเขาจะเอาหมวกเนี่ยมารองด้านขวาเพราะว่าเวลาน้องยิงปืนออกแบบโป้งโป้งโป้งนะครับกระสุนที่ยิงไปแล้วอ่ะมันจะเด้งออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะต้องเอาหมวกนะครับเอาหมวกรอดอมึงนี่แหละนะครับมารองกระสุนไว้กระสุนเนี่ยต้องเก็บให้ครบนะครับต้องเก็บไปคืนเพราะว่ากระสุนมันมีเบิกมากับคืนไปนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระสุนทุกเม็ดที่น้องยิงเนี่ยนะครับมันก็ต้องคืนให้กับครูฝึกให้ได้ด้วยนะครับคือครูฝึกทหารเนี่ยเขาจะเข้ามาเช็คทุกร่องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบมีปืนลั่นหรือยิงอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องแบบ save ปืนให้มันดีกูแบบเล็งเล็งครูฝึกก็แบบอ้าวเปิดลั่นไกเอ้ยเปิดไกปืนนะครับเปิดไกปืน ยิงพี่แบบโป้ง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 มันเป็นความรู้สึกที่มันมากไอ้น้องคือมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งใครชอบปืนมันจะชอบแบบโป้ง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 นะครับยิงหมดแม็กประมาณสิบนัดมั้งครูฝึกก็บอกว่าอ้าวไอ้พวกนักศึกษาทั้งหลายไปเก็บเป้ามานะครับพี่ได้ความที่ว่าพี่ค่อนข้างจะมั่นใจว่ายังไงกูก็ยิงโดนอ่ะเดินไปดูเป้าครับพี่ก็เดิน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 ไปดูเป้านะครับสภาพเป้านะไม่น้องครับโหยิงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่แบบเฮ้ย เฮียโจนาธาน ผมก็ของจริงเหมือนกันนี่หว่าว่าอย่าให้ผมจับปืนนะโอ้โห ยิงแม่นเหลือเกินนะครับพี่ก็ยืนอยู่หน้าเป้าอย่างเงี้ยกำลังแบบภูมิใจกับผลงานตัวเองอยู่สักพักหนึ่งแม่งก็มีเพื่อนอีกแถวข้างๆอ่ะเดินมาหาพี่แล้วก็มาที่เป้าเดียวกันครับมันก็แบบเดินมาอ้าวหวัดดีเดินมาทำไมเนี่ยมาดูผลงานเราเหรอ เพื่อนพี่บอกอะ อะไรไม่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  ไม่เอม มึงอะผิดช่อง <laughs> อันนี้ช่องกู ไออันนี้เป้ากู พี่ก็บอก what the fuck bro อันนี้เป้าเพื่อนกูเหรอแล้วแสดงว่าไอ้ที่ปักอยู่เนี่ยกระสุนใครวะ คือ ถ้ามันเป็นเป้าเพื่อนพี่ แล้วแล้วแต่กูมั่นใจว่ามันก็มีกระสุนกูอยู่ในเนี้ยประมาณหลายนัดอยู่พอสมควรเพื่อนพี่ก็บอกว่าเอ๊ะมึงยิงผิดแถวไอ้สัตว์อันนี้แถวกูกูก็ยิงไอ้เฮี้ยนี่เหมือนกัน อ้าว เอาแล้วไอ้เฮี้ยแสดงว่าที่ปักอยู่บนเนี้ยไอ้ซีกขวาซีกเนี้ยน่าจะกระสุนกู ส่วนไอ้ซีกซ้ายที่ยิงเข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นกระสุนมึง กูแบบ โอ้ชิตถ้านี่เป็นเป้ามึงอืม หันมาปุ๊บโอ้โหไอสัตว์ ใสสะอาดเงียบกริบ กูยิงปืนหมดแม็กกูยิงไปเข้าเป้าคนอื่น แล้วเป้ากูมันมีอะไร มันไม่มีครูฝึกก็เรียกเฮ้ยไอ้นักศึกษาวิชาทหารที่ไปเก็บเป้ามึงกลับมากลับมานี่กลับมาเร็วเอาเป้ามาด้วย จังหวะนั้นนะครับ at that moment เพื่อนที่แม่งก็แบบหยิบกระดาษมัน เอองั้นเดี๋ยวกูกลับนะเอ็มมันก็เดินกลับไป ทิ้งให้กูอยู่กับเป้าที่มันใสสะอาดขาวงานอยู่อย่างนี้โอ้โห พี่ก็ หยิบเป้าไปครับ พร้อมกับหายใจเข้าหายใจออกช้าๆ หนึ่ง สอง สามวิดพื้นนี่ครับรออะไรครับมันคืออย่างนี้ครับไปกลับไปถึงครับครูฝึกไม่พูดอะไรมากอาย อันนี้มือปืนเป้าสะอาดไปมึงไปเอาเป้าคืนมาไปไปวิดพื้นสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหห้าสิบรอบหลังจากไปยิงปืนมาทั้งวันนะครับกลับมามีการฝึกเล็กน้อยมีกิจกรรมน้อยฮะ มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ช่วงกลางคืนนี้นะครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็คือเข้าไปที่รีสอร์ทของทุกท่านนั่นเองนะครับกลับมาทุกคนก็จะแบบเหนื่อยถอดชุดรอดอออกกูไปยิงปืนมาเหนื่อยๆใช่ป่ะก่อนเข้านอนนะครับครูฝึกเนี่ยเขาก็จะ ทำการให้สัญญาณสุดท้ายนะครับมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป่าปี๊ดระยะยาวมันก็จะเป็นสัญญาณว่าเข้าไปนอนในเต็นท์ได้แล้วครูฝึกก็บอกว่าอ่ะคืนนี้เนี่ยไอ้พวกนักศึกษาทั้งหลายเนี่ยเข้าเต็นท์ไปนอนน่ะนอนให้มันดีๆโอเคไหมอย่าเล่นนะโอเคไหมให้นอนก็คือนอนเดี๋ยวครูฝึกเป่าปี๊ดทุกคนต้องหลับเลยนะมาถึงครับแกก็จะจับนกหวีดนะครับแล้วก็ ปี๊ โอ้มันเป็นเป่าปี๊ดที่ยาวมากนะครับมันเป็นคืนแรกที่ตำนานกล่าวว่าเปรียบดังรีสอร์ทแห่งการออกล่านะครับนะครับคืออย่างนี้คนที่ยังตื่นและคอยเฝ้าพวกเองอยู่นะครับนะจะมีครูฝึกแวะมาบางครั้งบางคราวนะครับเขาเรียกว่าเป็นค่ายที่แบบเองต้องแบบอย่าขยับจะดีกว่าคือเข้าไปนอนปุ๊บเองหลับไปเลยคนที่จะได้เปรียบที่สุดคือคนที่เข้าไปแล้วมึงหลับปุ๋ยแล้วมึงทำตัวดีๆเงียบๆนะครับแต่มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่มึงชอบเล่นมือถือนะครับไอ้พวกนี้อันตรายน้องเล่นไปเนี่ยน้องก็ต้องระวังเพราะว่าแบบระวังไม่ให้แบบมันมีแสงเล็ดลอดหรือมีเสียงเล็ดลอดนะครับครูฝึกเขาจะเดินตะเวนตะเวนหานะครับแล้วมาสุ่มๆนะไม่บอกมามาตอนไหนนะตอนนั้นนะครับเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนครับพี่ก็ได้ยินเสียง เฮ้ยเต็นท์นั่นน่ะออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่เลยโหพี่ก็แบบเอาแล้วเต็นท์ข้างๆกูมันไปแล้วเต็นท์ข้างๆกูเออเออโอ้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 เต็นท์ข้างๆกูนะมันไม่รอดแล้วนะครับคนที่โดนจับไปตอนกลางคืนมันก็ชะตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับนะก็จะเป็นแบบว่า exercise in the night อะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฮะจะมีลุกนั่งวิดพื้นอะไรก็ว่าไปนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นต่อมานะครับครูฝึกก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแห่งการเอาตัวรอด keyword คือมึงจะต้องเอาตัวรอดเป็นวันนี้พวกเองออกไปเนี่ยช่วงตอนบ่ายหลังจากฝึกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีวิชาประกอบอาหารที่นักศึกษาวิชาทหารทุกคนจะต้องทำได้ <laughs> วิชาประกอบอาหารในป่า ไปถึงนะครับครูฝึกบอกว่าอ่ะทุกคนรู้ใช่ไหมว่า การเข้ามาทำอาหารในป่าเนี่ย มันก็จะต้องเอาตัวรอดได้ คือถามว่าทำไม่เป็นได้ไหม ไม่เป็นไม่ได้ <laughs> ทำไม่เป็นไม่ได้ ไม่งั้นวันนั้นมึงไม่มีมึงไม่มีข้าวกินนะครับครูฝึกก็บอกว่าอ่ะไอ้พวกนักศึกษาวิชาทหารทุกคนเนี่ยพรุ่งนี้มึงจะกลับกันแล้ว วันนี้มึงต้องทำกับข้าวให้เป็น แบ่งกลุ่มกันเดี๋ยวนี้ พี่ก็ได้จับกลุ่มกับเพื่อนพี่ประมาณ สี่ห้า คนนะครับเนี่ยฟอร์มเป็นกลุ่มกันโอเคไหมครูฝึกก็ถือถุงมาเว้ยถุงวันนี้ที่มีให้หนึ่ง คือเนื้อไก่ <laughs> เนื้อไก่ดิบๆเลยนะเนื้อไก่ดิบๆอยู่ในถุงอะแล้วแกก็เอามาวางแหมะต่อหน้ากลุ่มพี่พี่ก็แบบอืมสองครับปลาครับน้องครับมีปลาดุก ปลาดุกที่แบบดิบๆอะคือแบบยังไม่ทำอะไรเลยและสามครับมีข้าวสวยแบบแห้งๆนะครับข้าวสวยที่ยังไม่ทำอะไรเลยกับมันนะครับนะครูฝึกก็เลยบอกว่าเผื่อพวกเองนะครับยังไม่สามารถครูฝึกแกก็ใจดีครับแกก็ให้ปลากระป๋องมาด้วยนะครับนี่น้องเห็นกระป๋องข้างบนปะมันคือปลากระป๋องเว้ยน้องมันมันเป็นกระป๋องใส่อย่างนี้เลยครูบอกว่าอันนี้สำหรับไอ้พวกขี้แพ้ปลากระป๋องมาได้พออยู่แล้วล่ะสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นมันต้องทำอาหารได้อ่ะเริ่มได้สภาพกูคือตอนนี้กูกูมีไก่อยู่ข้างหน้ามีข้าวสวยอยู่ข้างหน้าและกูก็มีปลาดุกอยู่ข้างหน้าโดยที่ณตอนนี้ I don't know how to how to จุดไฟครับ <laughs> how to จุดไฟครูฝึกก็บอกว่าเออนั่นสิจุดไฟยังไงนะ ฮะอะไรนะครับครูผมจะจุดไฟยังไงครับ เออก็นั่นสิถูกแล้วนักเรียนนั่นแหละพวกเองจะจุดไฟยังไงแล้วแล้วครูฝึกก็เดินไปเลยครับ <laughs> พี่นึกถึงสภาพตอนนั้นคือเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูต้องแบบอย่างเงี้ยแบบเนี้ยบรอย่างงี้หรอบ้าน่ะหรือต้องเอาหรือต้องแบบต้องหาไม้ไผ่มาหรอมันจะมีสูตรหลายสูตรใช่ไหมเอาไม้ไผ่มาแบบมาขูดเงี้ยขูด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 ไม้ไผ่แล้วก็ค่อยๆเป่าเหรอ อย่างเงี้ยเอาจริงดิตอนนี้ทั้งกลุ่มกูทุกคนในทุกคนในกลุ่มครับมองหน้ากันครับและต่างคนต่างสายตากันก็รู้กันว่าพวกมึงอย่ายุ่งกับปลากระป๋องกู <laughs> จุดไฟนี่คือนึกถึงการใช้อะไรฮะการใช้ไม้ในการจุดอย่างนี้ใช่ไหมถูถิวไม้ให้มันจุดไฟใช่ไหมครับชั้นใดชั้นนั้นครับนึกถึงเคส iPad ก็อย่าลืมนึกถึง สี่สองห้า ดีกรีนะครับนะเคสซูกูนะครับผมตัวนี้นะฮะสามารถมีความคงทนแข็งแรงและสามารถโยนทิ้งได้นะครับปลอดภัยต่อทุกคนนะครับนะอันนี้ผมโยนสดจริงๆนะครับแล้วก็แว่น Ophtus นะฮะแน่นอนครับผมใช้โค้ด aimmuno ลดหนึ่งร้อยบาทนะฮะอยู่คู่กันนะฮะถือว่า work นะครับ ได้ไหมวะสุดท้ายนะครับพี่เห็นกลุ่มข้างๆอ่ะไฟมันจุดไฟติดเว้ยกลุ่มข้างๆพี่มันจุดไฟติดนะน้องไฟมันติดฟู่ฟู่ฟู่เลยมันก็เริ่มจะหุงข้าวกันแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยมึงทำได้ยังไงวะครูฝึกก็แบบเดินมาชมเลยแบบโอ้โห นี่นะสุดยอดมากเลยนะเนี่ยโอ้โหกลุ่มหนูจุดไฟยังไงเนี่ยโอ้ผมก็ค่อยๆเอ่อเอาไม้มาถูกันแล้วครับอาจารย์โอ้โหครูฝึกแบบชมมากชมเพื่อนกลุ่มข้างๆพี่มากพี่ก็บอกโอ้โหสุดยอดจริงๆครับอาจารย์โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเพื่อนนะพี่ก็เลยจะไปขอเรียนรู้จากมันว่าเฮ้ยมึงจุดไฟได้ยังไงวะกูขอหน่อยเพราะว่าวันนี้ไม่งั้นกูจะไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ยพอไปถึงครับเพื่อนพี่แม่งบอกมาอ๋อเอ๊ะมาทำอะไรเนี่ยมึงสอนกูจุดไฟได้ไหมมันจุดยังไงวะอ๋อรับนี่ไป <laughs> เพื่อนพี่แม่งถอดมาจากกระเป๋า This is a ไม้ขีดไฟที่กูแอบเอามาจากบ้านกูรู้ว่ายังไงมันก็ต้องมีไอ้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น use this แล้วส่งต่อเพื่อนกลุ่มอื่นๆด้วย <laughs> <laughs> กูแบบอาจารย์เพิ่งมาชมว่ามึงจุดไฟได้ ไอ้เหี้ย ไม้ขีดไฟจากบ้าน โอเคกูก็รับมาครับอืมสุดท้ายในวันนั้นนะฮะพี่ก็ได้มีข้าวกินนะฮะนี่คือผลงานของพี่กับเพื่อนๆพี่นะครับนี่คือแกงไก่ฝีมือกลุ่มเรานะครับเมื่อไฟมาจุดไฟได้นะครับเราก็เอาไก่ไปทำแกงครับถ้าหากว่าในวันนั้น ไม่มีไม้ขีดไฟของเพื่อนพี่นะครับ กูไม่ได้กินอะไรแน่นอนครับวันนั้นคือพี่ไม่ได้กินอะไรจริงๆนะฮะถามว่าพี่ได้อาบน้ำไหมสองวันนี้ครับพี่บอกเลยครับว่าพี่ไม่ได้อาบนะครับกล้าพูดเต็มปากว่าไม่ได้อาบน้ำเลยนะฮะและการเข้าค่ายในภาคสนามวันนี้นะครับคนที่ลำบากที่สุดในการไปเข้าภาคสนามนี้ครับไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อนพี่ไม่ใช่อาจารย์ที่สอนพี่แต่เป็นป้ากับแม่พี่ที่ต้องขับรถมารับพี่จากโรงเรียนนะครับคือหลังจากภาคสนามเสร็จเนี่ยพี่ก็นั่งรถบัสใช่ไหมครับก็คือขึ้นรถบัสนะครับกลับไปสู่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยที่เรารักนะฮะพอเรากลับไปถึงปุ๊บนะครับแน่นอนฮะ ป้ากับแม่ก็มารับพี่กลับบ้านต่อแต่นั่นแหละครับแค่เปิดประตูเท่านั้นกลิ่นก็หอมไปจน <laughs> หอมไปทั้งคันนะบอกเลย